ลูกค้าตำปูนะ
ตะปูค่ะ
ตำปู ตำปูใส่
ตะปูใส่ถั่วฝักยาวด้วยค่ะ
ใส่ถั่วฝักยาวด้วย
เอาสามเม็ดนะคะเอาแค่สามเม็ด
เอาแค่สามเม็ด
ใช่ค่ะ
อ่าสามเม็ดหนึ่ง สองสามแค่นี้นะ พอนะ
ค่ะ
พริก
เอาพริกพริกแค่ปลายๆค่ะ
ฮะ ใส่แค่ปลายนิดเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะเอานิดเดียวเดี๋ยวเผ็ดหมูไม่ใช่เผ็ดได้นิดเดียว
แค่นี้ เอาแค่นี้นะ
นั่นแหละ เอาแค่นั้นแหละ โอเค
ฮะ น้ำปลา
ครึ่งหยด
ครึ่งหยด
ใช่
ยังไงวะครึ่งหยด งี้
โอ้ยเยอะไป
เยอะไป
เยอะไป
กู
ไม่เอา
พอไหมออกนิดนึง
เอาอีก ได้เลย
โอเคนะครึ่งหยดใช่ไหม
เออเออ ค่ะ
ก็พ่อมึงเนี่ยครึ่งหยดโอเค น้ำตาลใส่ไหมน้ำตาลน้ำตาล
ใส่ค่ะสิบเม็ด
ใส่นะ
สิบเม็ดพอใช่
สิบเม็ด น้ำตาลสิบเม็ด
เออหนูไม่กินหวานน่ะเอาสิบเม็ด
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดได้ไหม
นับด้วยนะคะ ไม่เอาสิบ
โอเคสิบเม็ดนะ หอมแดง
เอาแต่เปลือกค่ะ มันมีประโยชน์กว่า
อะไรนะใส่แต่เปลือก
ใช่ค่ะ
นี้ โอเคนะ ฮะ
เอาข้าวโพดมีไหมเอาข้าวโพดด้วยดิ
ใส่ข้าวโพดไม่มีข้าวโพดอ่ะ
โอ้ อะไรวะไม่มีเหรอ
ใส่อะไรอีก
ใส่ปลาปลาโลมาไหมมีปลาโลมาเนื้อปลาโลมาไหม
ปลาเค็มด้วยเหรอ อ่ะมา มาตามเองมาตามแดกเองมา มาตามแดกเองนะอย่าเรื่องมาก เชิญ เรื่องมากเรื่องไม้ ตามแดกเอง มาลูกค้ามึงมาตรงนี้เลยมึงอ้อมมาตรงนี้เลยมา มาแล้วตำไม่อร่อยกูตบไปหัวทิ่มอ่ะมา มึงมาตำ มาใครแดกอะไรอีกมาใครจะแดกอะไรอีก จดเลยมึงจดเลยเอาทีเดียวเลยนะทีเดียวเลยจบจบเลยไอสัตว์อย่าเรื่องมาก เย็ดแม่เดี๋ยวไม่ได้แดกส้มตำเดี๋ยวได้แดกตีนเออ แดกตีนกูเนี่ยอืม ไปต่อคิวต่อไป